ประวัติกองพลทหารราบที่ 3 ก่อกำเนิดในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เมื่อปีพุทธศักราช 2435 เมืองนครราชสีมาปรากฏโจรผู้ร้ายชุกชุม สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง พระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์เป็นข้าหลวงใหญ่ขึ้นมาสะสางมูลคดี และปราบปรามโจรผู้ร้าย โดยมีกองทหารจำนวน 28 นายติดตามมา ภายหลังเมื่อการปราบปรามโจรผู้ร้ายสำเร็จลง จนเมืองนครราชสีมากลับคืนคงความสงบอีกครั้ง จึงได้เสด็จกลับคงไว้แต่กำลังทหาร เพื่อดูแลความสงบให้กับชาวเมืองนครราชสีมาสืบไป เรียกกองทหารนี้ว่ากองทหารรักษาเมืองนครราชสีมา ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2438 ภายหลังเหตุการณ์รศ112 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงขยายกิจการด้านการทหาร รองรับภัยคุกคามจากชาติตะวันตก จัดตั้งเป็นกรมทหารราบที่ 5 มีที่ตั้งอยู่บริเวณตรงข้ามวัดบูรภายในกำแพงเมืองนครราชสีมา และได้รับพระราชทานธงชัยเฉลิมพล เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม พุทธศักราช 2443 และขยายกิจการเรื่อยมา จนในปีพุทธศักราช 2446 จัดตั้งเป็นกองพลที่ 5 มีพันโทหม่อมเจ้าบวรเดชกิจดากร เป็นผู้บัญชาการ และเปลี่ยนย้ายเข้าที่ตั้งแห่งใหม่ บริเวณค่ายหลวง ริมหนองบัวทางทิศใต้ของเมือง หรือพื้นที่กองพันทหารม้าที่ 8 ค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมาในปัจจุบัน และเปลี่ยนนามหน่วยเป็นกองพลที่ 3 เมื่อวันที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2471 และในพุทธศักราช 2525 ได้เปลี่ยนนามหน่วยเป็นกองพลทหารราบที่ 3 กองพลทหารราบที่ 3 มีตำนานและวีรกรรมการรบที่สมควรได้รับการจารึกไว้เป็นเกียรติประวัติดังนี้ ในปีพุทธศักราช 2483 จัดกำลังเป็นกองพลอุบล ภายใต้การบังคับบัญชาของพันโทหลวงจำรัสโรมรัน สังกัดกองทัพอีสาน รับภารกิจเข้าตีเมืองจำปาสักในสงครามอินโดจีน โดยสามารถยึดเมืองจำปาสักได้ในวันที่ 26 มกราคม 2484 ในการรบครั้งนี้ กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 13 หรือกองพันทหารราบที่ 21 ในอดีต ได้รับพระราชทานเหรียญกล้าหาญประดับธงชัยเฉลิมพล นอกจากนี้กองบัญชาการทหารสูงสุดได้มีหนังสือชมเชยการปฏิบัติการของกองพลอุบลไว้ตั้งแต่ 19 มกราคม 2484 ในปีพุทธศักราช 2484 เกิดสงครามมหาเอเชียบูรพากองพลที่ 3 ภายใต้การบัญชาการของจอมพลผินชุนหวันได้เข้าร่วมกองทัพพายัพในสงครามมหาเอเชียบูรพาโดยได้รับมอบหมายให้เป็นความพยายามหลักเคลื่อนที่ติดตามกองพลที่ 4 เข้ายึดนครเชียงตุงและสามารถกรีธาทัพเข้ายึดนครเชียงตุงได้ในวันที่ 5 มิถุนายน 2485 และยึดรักษาต่อมาอีก 3 ปีก่อนเดินทางกลับที่ตั้งเป็นหน่วยสุดท้ายในปี 2487 ภายหลังได้ริเริ่มจัดสร้างพระสัมมพุทธเจดีย์ศรีสิงหนาถณวัดศาลาทองจังหวัดนครราชสีมาเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ได้มาระหว่างการรบเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะของกองพลทหารราบที่ 3 ภายหลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ยุติลงเข้าสู่ยุคสงครามเย็นระหว่างลัทธิโลกเสรีและลัทธิคอมมิวนิสต์ได้มีการต่อสู้กันด้วยอาวุธขึ้นเป็นครั้งแรกเรียกกันว่าวันเสียงปืนแตกลัทธิคอมมิวนิสต์ได้แพร่ขยายอย่างรวดเร็วการต่อสู้ด้วยอาวุธได้ขยายขอบเขตมากขึ้นด้วยความมุ่งมั่นเสียสละและการนำอย่างชาญฉลาดของอดีตผู้บังคับบัญชาทุกท่านที่ได้เข้าร่วมต่อสู้เอาชนะคอมมิวนิสต์ในประเทศไทยได้เป็นผลสำเร็จและสร้างประวัติศาสตร์วันเสียงปืนดับในปีพุทธศักราช 2528 ถึงพุทธศักราช 2531 กองพลทหารราบที่ 3 ได้จัดกำลังในการผลักดันกองกำลังต่างชาติที่รุกล้ำอธิปไตยในพื้นที่อีสานตอนล่างหลายครั้งรวมทั้งได้สนับสนุนการปฏิบัติการของกองทัพภาคที่ 3 ในกรณีการรบที่บ้านล่มเกล้าเมื่อปีพุทธศักราช 2531 ในปีพุทธศักราช 2544 ได้จัดกำลัง 1 กองพันทหารราบเฉพาะกิจจากกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 ไปสมทบกับกรมทหารราบเฉพาะกิจที่ 4 เพื่อปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดนด้านตะวันตกและได้จัดกำลัง 1 กรมทหารราบเฉพาะกิจไปผลัดเปลี่ยนกำลังปฏิบัติภารกิจต่ออีก 1 ปีในปีพุทธศักราช 2547 ถึง 2557 จัดกำลังปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้สนับสนุนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าและในปีพุทธศักราช 2553 จัดกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟูในการเข้าร่วมเป็นกองกำลังรักษาสันติภาพในการปฏิบัติการผสมสหประชาชาติสหภาพแอฟริกาในแคว้นดาฟูสาธารณรัฐซูดานได้รับการยกย่องจากกองกำลังสหประชาชาติว่าไทยแบตเป็นเสมือนสัญลักษณ์ทางทหารที่เป็นความภาคภูมิใจของยูนามิดภารกิจและการจัดหน่วยกองพลทหารราบที่ 3 เป็นกองพลทหารราบมาตรฐานจัดตั้งขึ้นตามคำสั่งกองทัพบกที่ 13/56 ลงวันที่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2556 โดยใช้อัตราการจัดยุทโธปกรณ์หมายเลข 7-2 มีผู้บัญชาการกองพลมาแล้ว 55 ท่าน โดยปัจจุบันมีพลตรีสุคนธรัตน์ชาวพงศ์เป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 3 ท่านที่ 56 การประกอบกำลังและที่ตั้งหน่วยกองบัญชาการกองพลและหน่วยขึ้นตรงมีที่ตั้งอยู่ในค่ายสุรนารีและค่ายสุรธรรมพิทักษ์อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาโดยมีหน่วยรอง 3 กรมทหารราบและ 1 กรมทหารปืนใหญ่ตั้งอยู่พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนการเตรียมกำลังทั้งนี้กองพลทหารราบที่ 3 ได้วางแผนการเตรียมกำลังเพื่อรองรับภัยคุกคามต่างๆทั้งจากภายนอกและภายในประเทศโดยการฝึกอย่างที่จะรบเพื่อเตรียมกำลังนำไปสู่การปฏิบัติภารกิจดังนี้ การเตรียมความพร้อมเป็นบุคคลประกอบด้วย การฝึกทหารใหม่ของทั้ง 16 หน่วยฝึกดำเนินการฝึกตามระเบียบหลักสูตรและคำแนะนำการฝึกทหารใหม่ ภายใต้การฝึกตามมาตรการป้องกันโรคลมร้อนอย่างเคร่งครัด ส่งผลให้ตลอดห้วงการฝึก ไม่มีทหารใหม่ของหน่วยได้รับการบาดเจ็บและสูญเสียแต่อย่างใด การฝึกหลักสูตรพัฒนาศักยภาพและขีดความสามารถในทหารประทวนบรรจุใหม่เกี่ยวกับแบบธรรมเนียมทหาร และการฝึกทักษะทางทหารที่จำเป็นต่อการปฏิบัติภารกิจของหน่วย เพื่อให้นายทหารประทวนบรรจุใหม่ สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยดำเนินการต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2560 การฝึกและตรวจสอบผู้ชำนาญการทหารราบสำหรับกำลังพลสอบเลื่อนฐานะ เพื่อเป็นเครื่องยืนยันและพัฒนาขีดความสามารถให้เป็นที่ยอมรับ พร้อมที่จะปฏิบัติงานในตำแหน่งที่สูงขึ้น การเรียนการสอนในหน่วยทหาร มุ่งเน้นการฝึกเพิ่มพูนทักษะตามความชำนาญการทางทหาร และเพิ่มเติมแก้ไขข้อบกพร่องจากการฝึกตามกิจเฉพาะที่สำคัญให้ได้มาตรฐาน การจัดตั้งศูนย์กวดวิชาเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบก มีทหารกองประจำการที่ผ่านการสอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบจำนวนทั้งสิ้น 544 นาย และการศึกษาหลักสูตรระยะสั้น MOU กับมทรอีสาน มีกำลังพลเข้ารับการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 29 นาย การฝึกเพื่อเตรียมความพร้อมเป็นหน่วย ประกอบด้วย การฝึกเป็นหน่วยหมู่ตอนหมวด มุ่งเน้นการปฏิบัติของผู้บังคับหน่วยทหารขนาดเล็กเป็นหลัก โดยให้ความสำคัญกับการปฏิบัติเรื่องบุคคลทำการรบ เพื่อตอบสนองต่อการสร้างพื้นฐานระดับยุทธวิธี การฝึกเป็นหน่วยกองร้อย มุ่งเน้นการเตรียมกำลัง เพื่อรองรับภารกิจในการป้องกันชายแดน โดยให้มีความพร้อมตามแผนเผชิญเหตุ ทั้งกองร้อยทหารราบ กองร้อยเครื่องยิงหนัก กองร้อยทหารปืนใหญ่เตรียมพร้อม กองทัพภาคที่ 2 และกองร้อยของหน่วยประกอบกำลัง กรมทหารราบเฉพาะกิจกองทัพภาคที่ 2 โดยวิเคราะห์รายการกิจเฉพาะที่สำคัญต่อภารกิจ จากแผนเผชิญเหตุของกองกำลังป้องกันชายแดนในส่วนที่เกี่ยวข้อง การฝึกเป็นหน่วยกองพันและกองพันผสม มุ่งเน้นที่จะทดสอบแผนยุทธการที่หน่วยจัดทำขึ้น ในการเตรียมกำลังกรมทหารราบเฉพาะกิจกองทัพภาคที่ 2 ได้บูรณาการงานการฝึกของหน่วยสนับสนุนการรบ และหน่วยสนับสนุนการช่วยรบ ที่ประกอบกำลังในกรมทหารราบเฉพาะกิจกองทัพภาคที่ 2 มาทำการฝึกในห้วงเดียวกัน ครอบคลุมระบบปฏิบัติการในสนามรบ โดยมุ่งเน้นการฝึกการปฏิบัติของผู้บังคับหน่วย ระบบฝ่ายอำนวยการ การแสวงข้อตกลงใจทางทหาร การควบคุมบังคับบัญชา ในการวางแผนการใช้หน่วยและการฝึกผสมเหล่า โดยนำแผนเผชิญเหตุจักรพงศ์ภูวนาถกองทัพภาคที่ 2 มาใช้ประกอบการฝึก เพื่อให้มีความพร้อม สอดแทรกการฝึกป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ รวมทั้งจัดหน่วยขึ้นตรงของกองพลทหารราบที่ 3 ร่วมทำการฝึกในการส่งกำลังบำรุง ตั้งแต่ขบวนสัมภาระพัก ขบวนสัมภาระของกรม จนถึงตำบลส่งกำลังสิ่งอุปกรณ์ของกองบัญชาการช่วยรบที่ 2 ส่วนแยก การเตรียมกำลังกรมทหารราบเฉพาะกิจกองทัพภาคที่ 2 โดยได้นำงานการฝึกตามวงรอบประจำปี มาเป็นกรอบในการฝึกเตรียมกำลังให้กับหน่วยประกอบกำลังของกรมทหารราบเฉพาะกิจ ให้มีความพร้อมที่จะปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุ ในการวางแผนการจัดการฝึก โดยเริ่มจากการฝึกเป็นหน่วยกองร้อย และต่อยอดไปจนถึงการฝึกเป็นหน่วยกองพัน ซึ่งมุ่งเน้นการปฏิบัติงานร่วมกันระหว่างเหล่า การปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุของกรมทหารราบเฉพาะกิจกองทัพภาคที่ 2 และเพิ่มขีดความสามารถในการใช้อาวุธให้กับกำลังพลในทุกระดับ เพื่อเตรียมรองรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตสำหรับการเตรียมความพร้อมให้กับกำลังป้องกันชายแดน โดยกำหนดรายการกิจเฉพาะที่สำคัญต่อภารกิจ ให้หน่วยที่จัดกำลังสนับสนุนกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี และจัดกำลังกองพันทหารราบที่ 12 สนับสนุนกองกำลังสุรนารีทำการฝึกสอดแทรกในโครงร่างการฝึกของการฝึกตามวงรอบประจำปี การฝึกร่วมผสมกับมิตรประเทศ ในห้วงที่ผ่านมาประกอบด้วย การฝึกร่วมผสมคอบราโก 17 และ 18 การฝึกผสมกองทัพบกไทย กองทัพบกออสเตรเลีย เทมเพเจต 2016 และเชปเปโก 17 การฝึกผสมกองทัพบกไทย กองทัพสิงคโปร์ คชสิงห์ 2018 และ 2019 การฝึกผสมกองทัพบกไทย และกองทัพบกสหรัฐอเมริกา บาลันทอส 24-3 การแข่งขันและตรวจสอบการฝึกตามนโยบายประกอบด้วย การทดสอบผู้ชำนาญการทหารราบ เป็นหนึ่งในการฝึกขั้นพื้นฐานเป็นบุคคล ตามแนวทางของศูนย์การทหารราบ โดยสามารถพิชิตเครื่องหมายผู้ชำนาญการทหารราบได้แล้ว 28 นาย การตรวจสอบการฝึกเป็นหน่วยหมู่ตอนหมวดระดับกองทัพบกเหล่าทหารราบ จัดกำลังพลเข้าร่วมการตรวจสอบแข่งขันณศูนย์การทหารราบ มีผลการตรวจสอบแข่งขันเป็นลำดับที่ 1 ของกองทัพบกในปี 2560 โดยหมวดปืนเล็ก กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 3 และในปี 2561 โดยหมวดปืนเล็กกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 13 การตรวจประกันคุณภาพการฝึกระดับกองทัพบก มีผลการประเมินเป็นลำดับที่ 1 ของกองทัพบกในปี 2560 2561 2562 และปี 2566 หลังจากนั้นการตรวจไม่มีการจัดลำดับ โดยผลการประเมินอยู่ในเกณฑ์ดีมากมาอย่างต่อเนื่อง การแข่งขันการฝึกทางทหารประกอบดนตรี ราชวัลลภเริงระบำ Hop to the Body Slam มีผลการแข่งขันเป็นลำดับที่ 2 ในปี 2560 โดยกรมทหารราบที่ 13 ของกองทัพไทย และเป็นลำดับที่ 1 ของกองทัพไทยในปี 2566 โดยกรมทหารราบที่ 13 โดยได้แสดงต่อหน้าพระพักตร์สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี ยังความภาคภูมิใจมาสู่หน่วย การช่วยเหลือประชาชนและการบรรเทาสาธารณภัยดำเนินการในพื้นที่ 90 อำเภอของ 11 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้ประเมินพื้นที่เสี่ยงอุบัติภัย และพื้นที่ประสบภัยซ้ำซากและวางแผนประสานงานกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสาธารณภัย โดยได้เตรียมความพร้อมกำลังพล ยุทโธปกรณ์กองร้อยช่วยเหลือประชาชน 16 กองร้อย และจัดทำ IPB พื้นที่ที่มีความเสี่ยงเกิดภัยพิบัติ ประสานการปฏิบัติกับส่วนที่เกี่ยวข้อง รวมถึงซักซ้อมการปฏิบัติร่วมกับส่วนราชการในทุกโอกาส โดยในปี 2567 ได้ให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพู การใช้กำลัง ภารกิจในการป้องกันประเทศ จัดกำลังสนับสนุนกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี ซึ่งได้จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2523 รับผิดชอบพื้นที่ 23 อำเภอชายแดน 5 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ตั้งแต่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลย ถึงอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหาร ตามแนวลำน้ำเหืองและลำน้ำโขง รวมความยาวพื้นที่รับผิดชอบ 804 กิโลเมตร มีเกาะดอนต่างๆ 119 ดอน จุดผ่านแดนถาวร 11 แห่ง จุดผ่อนปรนทางการค้า 13 แห่ง ท่าข้ามตามธรรมชาติ 169 แห่ง รวมถึงจัดกำลังสนับสนุนกองกำลังสุรนารี รับผิดชอบป้องกันประเทศในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ในพื้นที่หน่วยเฉพาะกิจที่ 1 อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ ตั้งแต่ปี 2555 จนถึงปัจจุบัน โดยปฏิบัติภายใต้กรอบพันธกิจ 5 ประการของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก ซึ่งวางกำลังป้องกันชายแดนจากภัยคุกคามรูปแบบดั้งเดิมหรือด้านการทหาร และต่อสู้กับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่เกิดขึ้น รวมทั้งบูรณาการการปฏิบัติร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ในการสกัดกั้น ป้องกัน และปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายตามแนวชายแดน พร้อมทั้งสนับสนุนและขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐบาล การพิทักษ์รักษาและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้วยการถวายความปลอดภัยพระบรมวงศานุวงศ์ และจัดกิจกรรมเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ในโอกาสต่างๆ ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในฐานะข้าราชการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และความมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติภารกิจตามที่ได้รับมอบให้บรรลุผลสำเร็จ เพื่อสร้างความมั่นคง ความสงบสุขให้กับประเทศชาติ และนำมาซึ่งความอยู่เย็นเป็นสุขของประชาชนทั่วไป กำลังพลของกองพลทหารราบที่ 3 ยึดมั่นในคำปฏิญาณที่กล่าวไว้ว่า การป้องกันประเทศและพิทักษ์ราชบัลลังก์จะต้องชนะหรือตายเท่านั้น จะแพ้ไม่ได้เป็นอันขาด และกองพลทหารราบที่ 3 พร้อมที่จะปฏิบัติงานร่วมกับทุกภาคส่วนอย่างเต็มขีดความสามารถ ภายใต้อุดมการณ์ของกองทัพบก เพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชน